จะดี ของแก้วขอขีดเส้นตายถ้าอ่อนน้อม เป็นสหายให้นอนสบาย ในหอ ให้ร่วมผัวพันผูกให้มีความสุข เพียงพอ
ทำถึง ทำถึงมาก
ขอเวลานิดนึงครับ
อุ้ยเขาลอยได้ด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลนะครับ
เอ้า
จันทร
สวยเกินเหรอขำไม่หยุดเลยเจ้าค่ะ
เออขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะตรงนี้เจ้าค่ะ
อย่าลืมขอบคุณกันด้วยหนู
เลยเจ้าค่ะ อุ้ยเย็บกับหนังหม่อมแม่แล้วเหรอเจ้าค่ะ
เออ
โกรธอะไรเจ้าค่ะ
เอออย่าลืม
ได้เจ้าค่ะ
ขอบคุณกันด้วยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ อุ้ย
เอามาแล้วด้านนู้นนะครับรางวัลนะครับขอเวลานิดนึงนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นกคนสวยนะคะ
อ้าวน้องนุ่นเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
น้องนุ่นนี่มองแก้วหน้ามาเนอะผมนึกว่าเดี๋ยวให้กูเป็นดับดมแล้วเจอกันนะ นี่สนุกแน่ครับพี่น้องอย่าลืมนะครับสิบหกนะครับพี่น้องที่โรตัสอยุธยาครับพี่น้อง
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ โอ้ยระวังเจ้าค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ จองบัตรชมกลุ่มปิดแล้วก็
สวยกว่าแล้วแกโอ้ย
ด้านหน้าเวทีได้ครับที่ไปของเรียกแบงค์สอง
แรงมากเลยนะเจ้าค่ะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ ไหนเจ้าค่ะ หม่อม
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสำหรับหน้าเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณเจ้าค่ะ อะไรนะเจ้าค่ะ ตายแล้วนี่ใครตัดพระเศียรหม่อมแม่ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
พัด
พอฉันยังอยู่ไหม
พัดเพคะพัด
โอ้
พัด
ใจหายใจคว่ำหมด
คว่ำ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะเจ้าค่ะ สั่นตื่นเต้นหรือกลัว
เออ
นี่น่ะเหรอ ชื่ออะไรนะ
เออสร้อยสุวรรณเพคะ จันทรเพคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหม่อมแม่มานะ
ไปไหนอีกเพคะ
รอสักครู่
เฮ้ย
ยืนดูความสวยหม่อมแม่ไปก่อน โอ๊ย
อ้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะเจ้าคะ หม่อมแม่ ขอบคุณคุณแม่นะคะเอาสตรอเบอรี่มาให้หม่อมแม่ทาน
ทุเรียน
ฮะ
ทุเรียนเพคะ
อ๋อทุเรียนเหรอ
ดูไงเป็นสตรอเบอรี่
ปกติไม่ค่อยทานน่ะ
อ้าว
ใช่ เพราะว่า
สปอย
มันจะมีแบบว่าแบบเนื้อแข็งแบบไม่แข็งไงไม่ค่อยทาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่จันนะคะ
ได้เลยเจ้าค่ะ ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ อืม
ตรงไหนก็ได้เจ้าค่ะ ขอให้มันติดกันก็พอเจ้าค่ะ แต่ไม่ต้องเย็บเยอะเจ้าค่ะเดี๋ยวก็แกะใช้แล้ว ตื่นเต้น โอ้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 
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นิ้วไหนเจ้าคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ทีเดียวห้านิ้วเลยไหมเจ้าคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
นิ้วก้อยนะเจ้าค่ะ
จ๋า
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับ
ขอบคุณนะคะ
โอ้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 
ให้น้องๆน้องปอยเฮ้ย
โถคุณแม่
หน้าว่างไหมเดี๋ยวบอกแม่โยนไปเอาหน้ารับที
ขอบคุณนะ
ไม่ตอบ
หน้าล้มใส่นะคะ ถ้าล้มใส่นี่ฮาคลืนคืนคลืนเลย
อุ้ย อุ๊ย หน้าเหมือนหม่อมแม่เลยไหมคะ
ฮะ เพราะว่าผิวของแม่มันเหลืองอมทองไง เหมือนเนื้อทุเรียนใช่ไหม
เอาสิ
ไปก่อนนะ
นี่
ระวังนะนะเพคะ
อืม ไปเลย ขอบคุณนะเจ้าค่ะ
ขอเวลาสักครู่นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ